Oh my god ไส้ล้นมาก
นี่ โดนัทในตำนานรอหนึ่งปีชี comeback แล้ว โดนัทแป้งข้าวช็อกโกแลตคุมาโมโตะที่มิสเตอร์โดนัททุกคน คือแป้งนำเข้าจากญี่ปุ่น ส่งตรงจากทุ่งข้าวคุมาโมโตะเลย คือรอบก่อนอะเนิร์ดกินไปแล้วนะ แต่รอบนี้นางเป็นแป้งสูตรใหม่อะทุกคน
เป็นเนื้อแป้งช็อกโกแลตอะนะ eat มาก
หน้าช็อกโกแลต
Oh my god ไส้ล้นมาก
อืมอันนี้ช็อกโกแลตเขาคือเข้มข้นเลยทุกคน ด้านบนเขาจะ top ด้วย choc chip กรุบๆด้วยอะหน้าคาราเมลไส้เยอะมาก รสนี้คือหอมคาราเมล กินกับอัลมอนด์กรุบๆคือดี หน้าสตรอเบอรี่ น่ากินมาก อืมตัวสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตก็คือเข้ากันอยู่แล้วอะแล้วตัวไส้สตรอเบอรี่อะหวานกำลังดีเลย ตัวแป้งอย่างนุ่ม หน้ามัทฉะนี่ อืมมัทฉะคือเข้มข้นเลยเนยว่ามัทฉะ lover ต้องชอบแน่นอน หน้าส้ม เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเขา top ด้วยผิวส้มด้วยทุกคน ด้านในเขาจะสอดไส้ส้มแมนดารินนะทุกคน ไส้อย่างเยอะอะหน้านมฮอกไกโด ไส้นมอันนี้จะแบบละมุนกลมกล่อมกินคู่กับแผ่นอัลมอนด์กรุบๆอร่อยมากเนยชอบอันที่เป็นหน้าช็อกโกแลตอะต้องลองแป้งคือนุ่มอร่อยมาก เนื้อแป้งช็อกโกแลตแป้งนุ่มไส้ล้นสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ อันนี้เนยไปจัดหน้าร้านมาเลยนะ ครบทุกหน้าเจ็ดรสชาติจุกๆ ราคาเขาจะเริ่มต้นชิ้นละ ยี่สิบเก้า นะทุกคน จะมีถึงแค่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกแปด นี้เท่านั้นนะ รีบไปตำด่วนๆ